สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันนะกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์ม ไก่หนุ่มๆใหม่ๆเพิ่งจับขึ้นฝูงเลยนะครับ เป็นพม่าง่อนครับ อายุ 7-8 เดือนนะครับ รอๆเลยตัวนี้นะ หน้าตารอๆเลี่ยมๆเลยครับ เพิ่งจับขึ้นฝูงมา น้ำหนักตอนนี้ 27-28 นะครับ เป็นไก่แบบดีครับ กระดูกโครงสร้างดี ดูรูปหล่อมากนะครับตัวนี้ หน้าตานี่สวยมาก ปีกเต็มสองข้างนะครับ ไก่สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนิอะไรนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลง ID ไลน์พร้อมเบอร์โทรไว้ที่ใต้คอมเมนต์ครับ สนใจก็กดเข้าไปที่ใต้คลิปนี้ได้เลย รูปหล่อมากนะครับตัวนี้ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ